ผักสิบชนิดที่ไม่ควรกินดิบเริ่ม ผักขมกินดิบ
ผักขมมีครับ
อ้าวจริงเหรอ
จริงเหรอ
เออ
คะน้า
ไม่มีไม่มี
กะหล่ำปี
กะหล่ำปีมีครับ
เออบรอกโคลี่
บรอกโคลีมีครับ
เออผักกาด
เออ
เอาในส้มตำ
ส้มตำ มะละกอ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
ถูกต้องข้าวข้าวขาวหน่อยข้าวขาวนวลๆหน่อย
ผักอะไรวะ ข้าวขาวน้ำนวล
นวล
กรอบๆหน่อยเอ้า
ก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
อ๋อ
ถั่วงอก
เออ
กับลาบก็มีขาวขาวเป็นแท่งๆเป็นชั้น
ข้าวคั่ว
ผัก
ไปไหนเขาไปดอง
ข้อสอง
ๆอ่ะ
ผักกาดดอง
รู้อ่ะ
แพนด้าชอบกินอะไร
แพนด้าชอบกินไผ่เหรอ
แพนด้า
ไข่มันเกิดมาจากอะไร
ไผ่หน่อไม้
อ๋อ
เออ
เด็กดอยชอบกิน
เออไม่รู้เหล้าขาว
ไอ้ไอ้
แครอท
แครอทอ่ะมี
เออ
สามพืชนี้มีคำว่ามันทั้งหมด
มันฝรั่ง
มี
มันสำปะหลัง
มี
มันแก้ว
ผลไม้
มัน
โอเคมันอย่างเงี้ย
มันเทศ
ข้อมูลมาจาก Food to ไอ ดี
เออคือหลายๆคนก็จะไม่รู้ว่ามันไม่ควรกินดิบก็ถ้า
เย่
ใช่
รู้แล้วก็ระวังไว้นะครับเออ
เย่ เย่
ไอ้ถั่วฝักยาวพี่กินดิบปะ
กูกินดิบนะ
โอ้กินดิบเหมือนกัน
กินดิบดิไม่เคยไปต้มไม่ต้มหรอก
ถั่วงอกก็ด้วยถั่วงอกกูก็กินดิบ
เออผมว่ากินดิบ